ครับสวัสดีสวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมอยู่ บึงละหาน จังหวัดชัยภูมิครับผม วันนี้เราอยู่ท่าเรือแล้วครับ วันนี้เราจะไปตกชะโด ตกช่อนกันนะ ลงเรือครั้งแรกครับผม ไม่รู้ว่า <laughs> ผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ มาแบบ น้าแมนครับผม
สวัสดีครับ ขมานชัยภูมิครับ
นี่ครับ เราจะออกเรือประมาณสัก หกโมงครึ่งครับตอนนี้ หกโมงยี่สิบละ มาตามดูกันครับผมจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนฮะ เอาเนี่ย ปลาตัวแรกก่อนไปนะ
<laughs>
เออปลาตัวแรก กลมหนึ่งไป
ตัวแรกเนาะ
เออ กับปลารวม
ว่าหันย่างมองนางย่างได้เด้
มันมาครับ
แม่น ว่าใส่เรือเขาน่ะจอดย่างสีอ้อมนี่ปะ
ได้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 
ความรู้อยู่แล้วครับ
มันจะเปีย
ว่าแต่เอาตัวแรก
เอาตัวแรกก่อน ไม่แรงจุ่มใจแล้ว
เอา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 ผมนึงก่อนแล้วเด้ เด็กใจนับหนึ่งอ่ะ มันก็ยืน ไปแค่นี้แหละ เนี่ย ลงก่อนได้เปรียบ
เจ็บ อันนี้ก่อน
เสียเปรียบจันแม่นแล้ว
ใส่น้อยเนาะ
ฮะ
เรือ ปล่อยสิบนาทีไปเด้อ ปีสามเลยนะ ปฏิยุทธ์ บกคือประขาดล่ะ พันไปใกล้ด้วยนะ
โอ้หลักเลยอ่ะ เล็กใหญ่นับหนึ่งอ่ะ
เออ เออได้แล้วเว้ยกลุ่มหนึ่งเว้ย โอ้พันไปใกล้ ถึงแล้วครับผม ปลาละหาร นี่ครับ เล็กใหญ่นับหนึ่ง <laughs> ถึงแล้วครับผมละหารนี่ เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ หมายสวยมากนะฮะ ปลากัดยากนะครับวันนี้ลม นี่ครับตามตัวต่อไปครับผม มันตกใจเลยมันกัดว่าเมื่อกี้ดิกระโดดเห็นโตเลยอ่ะ กระโดดเห็นโตที่แล้วตัวไส้โลเลยแหละ มีขยับ <laughs> โอ้ ใส่ดีเลย เอ้ยถึงแล้ว นี่ต้องใส่นี่ ครับ ช็อตกัด สองรอบสามรอบ อ่า ถึงแล้วครับผม ละหาน ใส่ดีป่ะแมน
อย่าเย้ยอย่าเย้ยอย่าเย้ย
โอ้ ต้องย้ำทับเนื้อครับ สามแต้มต่อไปครับผม
ตัวแรกตัวแรกกับพอต้นนี่ ตัวทองนี่นักก็เขาอีก ปลาท้องอีกโดนอีกเลย
เฮ้ยปลาล้อมอีกกลม
น้ำขึ้นมาแล้วโอเค
สวยนะ โอ้
พอพอแล้วตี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 
ตีตีตี
มีอาการมีอาการตัวนึงแล้วก็นี้ไปแล้ว ไล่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 เงี้ยตัวนี้ ขอเร็วขอเร็วขอเร็ว พอพอแล้วลุกขึ้น ตีพุ่งพุ่งเลยจะไปตีดวงไหนตีพุ่งไป ใส่ใส่ไอ้ คอกเลยไปห้างคอกจาก แขนนึงปลาเอาได้เลยนะ ปลามีอาการละ ตีตีมุมอ่ะตีไว้ โอ้ยประธานออกแม่นเอ้ยตายก็ได้ตายตุ้ม เฮ้ย
พี่มาพี่
เฮ้ยไม่ออกใช่ไหม ว่าไม่ออกอ่ะ
มันคือขึ้นไปพุ่น
ไม่ออกจริงนะ เป็นลูกโบก็ขึ้นเลยสิ
นกครับ นกเต็มเลย ทรงแบบทรงกดฟีสปูนพร้อมแล้วหัน
เออ
เฮ้อ
เออในห้องในคือเบิร์ด
โอ้ จนว่า ลงคอเลยครับ
เอามาคือเบิร์ด
อ่า เฮ้ย
นั่นเห็นเลยเพื่อนคือเบิร์ดมัน
อือ จังไหนวะ สามตัวแล้วมั้ย ลงคอครับผม
ต้องตัดกำลังเจ้าอะไร ต้องทาดีสายให้ให้
แต่ไปสั่งครับผม กับ ชนละหาร
เรียกลูกมัน
ร้อนมากครับ สภาพอากาศ ร้อนเป็นที่สุด ร้อนมากๆครับ ไม่ไหว โอ้เมียงเอ้ยพา มันรุนแรงของพี่ว่ะไปแล้ว โอเคครับผมพักกินข้าวครับ ข้าวเที่ยงนะครับเนี่ย <laughs> บ๊ายบายครับร้อนครับวันนี้ สามแต้มพอครับ โอเคครับบ๊ายบาย <laughs> จบคลิป <laughs> ร้อนเหนื่อยครับผม แต่สนุกครับสุดยอดมากครับ
สุดยอดครับ น้าแมนจัดให้คำหมานชัยภูมิครับ
อาหารกลางวันครับ